หน้าจนจะชนรอบแล้ว
บ้านเราแบบคนเดียวเลย
ใช่ลูก นี่ก็เหลือไว้ให้นาคตอนที่ออกจากโบสถ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพัง อปราทัง ขมัทเม พันเต อุกาสะ ทวารตะเย นักตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเม พันเต อุกาสะ ขมามิ พันเต
หน้าครับทางนี้ครับหน้าครับ หน้าครับทางนี้บ้างครับ หน้าครับทางนี้บ้างครับหน้าครับ ตากล้องก็อยากได้เงินครับ ใส่เงินให้เด้ล่ะ
พันละ2,000กว่านี่เฮาเอาเงินเฮาไปพร้อมบ่ค่ะเงินเหรียญเฮาไปพร้อมบ่
บ่
หรือว่าเงินเขา
ของวันเขาไปซื้อเขา
ค่าเฮ็ดกับค่าริบบินแพง
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนเฮ็ดหลายกันเนาะคนเฮ็ดหลายพวกพิการ ถ้าเขาโฮมแล้วโอ้ไป เขาโอไปเลย
ไม่
มันต้องแปะไอ้นี่ก่อน signature ตรงนี้แหละ แปะขอบไอ้นี่ไง ขอบโบสถ์
เขาบอกว่าไม่ให้ไปนั่ง
signature เลยเนี่ย ขอบเนี้ย
วิธีแบบ
ต้องแปะขอบโบสถ์ให้ได้อะ เออนี่แหละนี่แหละ เออ